ไปครับก่อนอื่นให้แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวราพันธ์อภิสุภโชคนะคะเป็นหัวหน้าภาควิชานิเทศศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ค่ะ
ครับ
ครับสุภกิจกนุปัตครับเป็นประธานจัดงานสัมมนาในวันนี้ครับ
สำหรับงานในวันนี้เป็นไงบ้างครับเล่าหน่อยที่มาที่ไปเป็นยังไงครับถึงเกิดแบบเส้นทางสร้างธุรกิจเติบโตด้วย SeriesY ครับ
ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลนะคะก็สนับสนุนให้มีการจัดสัมมนาค่ะซึ่ง topic ที่เราเลือกในแต่ละปีเนี่ยก็เรียกว่ามีความสอดคล้องกับเขาเรียกว่าสังคมที่เปลี่ยนแปลงนะคะอย่างธุรกิจเกี่ยวกับ SeriesY เนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเติบโตมากๆเลยค่ะวันนี้ทางหลักสูตรเราก็เลยสนับสนุนให้เด็กปริญญาโทษนะคะ สนับสนุนให้นิสิตนะคะในสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลเนี่ยค่ะจัดสัมมนาค่ะซึ่งก็ได้แม่งานเป็นคุณสุภกิจนะคะแล้วก็มีทีมนักแสดงเนี่ยมาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
พี่ครับในฐานะเป็นแม่งานวันนี้เราอยากเห็นอะไรเกี่ยวกับ SeriesY ที่มันจะเติบโตก้าวกระโดดแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยบ้างครับ
เราเป็นหนึ่งใน F ใน 5F นะครับที่จะนำไปสู่ตลาดโลกครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ food แฟชั่นฟิล์ม festival หรือว่า fighting นะครับตรงนี้นี่เราอยากให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันผลักดันแล้วก็พัฒนาตรงนี้ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกต่อไปครับ
อืมมันเราจะเห็นการต่อยอดหรือมันเติบโตไปแบบประมาณไหนอะไรไงที่เราตั้งเป้าไว้ครับสำหรับ
สำหรับโครงการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราอยากจะสร้างการรับรู้ให้กับผู้ประกอบการในส่วนของฟิล์มนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเนี่ยเราก็อยากให้ผู้จัดรายอื่นๆเนี่ยนอกจากที่สินค้าหรือบริการที่มีศักยภาพในการซื้อโฆษณาและประชาสัมพันธ์เนี่ยครับเรายังมีในส่วนของ SME หรือผู้ค้ารายย่อย ที่เราควรที่จะสนับสนุนให้ไปสู่ตลาดโลกให้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง
อย่างตอนนี้การสมรสเท่าเทียมมันก็มีการเรียกร้องเกิดขึ้นตรงนี้ที่มองยังไงบ้างครับ
ครับ
สายวายมันจะไปเอ็กกันกับ
คือ
เรื่องกฎหมาย
วายนี่ก็จะเป็นคอนเทนต์หนึ่งอะครับที่เราร่วมกันโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกให้สังคมรู้ว่า ปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศแล้วครับเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของสองคนคนสองคนไม่ใช่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นครับ
เราก็อยากจะผลักดันตรงนี้ไป
อยากจะผลักดันครับอยากจะผลักดันในเรื่องของสมรสเท่าเทียมให้เกิดขึ้นจริงในสังคมในประเทศนี้ครับ
น้องๆตัวแทนที่
น้องคัท
ใครก็ได้ครับวันนี้
อ่ะคัดพูดค่ะพูด
เรื่องคนโปรดก็มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆนี้ด้วยเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะพวกเราก็ คือทุกคนก็ตั้งใจมากกับเรื่องนี้แล้วก็ดีใจที่มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ ก็ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า SeriesY อย่างที่พี่ม่อนบอกไปว่าไม่จำเป็นต้องคู่รักต้องเป็นชายหญิง ก็คือจะเป็นเพศไหนก็ได้แค่เขาเป็นเรื่องของคนสองคนแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เรามองธุรกิจสายวายไงตอนนี้มันเป็นแบบเติบโตโด่งดังหลายๆเรื่องที่แบบไปฉายต่างประเทศเรามีแฟนมง fan meet อะไรเยอะมากเลยเรามองไงบ้างอ่ะลองก็ได้
ซีเกมลูก
ซีเกมก็ได้ลูก
อ่ะซีเกมตอบ
สำหรับผมธุรกิจในการทำ SeriesY ผมมองว่า เป็นอีกขั้นบันไดที่ก้าวกระโดดของวงการแสดงของประเทศไทยเลยครับ แล้วก็มันสามารถผลักดัน ให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย ได้เห็นถึงความสวยงามความรักเนี่ยครับ ของคนสองคนที่เป็นอาจจะเป็นชายชายหญิงหญิงอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ต้องเคารพกันด้วยอย่างเงี้ย
ครับผมอยากให้ อาจารย์ฝาก
อาจารย์ครับ
สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับคุณติ๊กติ้งเสกครับ
ให้พูดถึงเรื่องสัมมนา
ให้ฝาก
สัมมนาและขายของค่ะอาจารย์
ค่ะก็กิจกรรมของเด็กๆนะคะในสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลเนี่ยก็มีอยู่ทุกๆปีเลยค่ะยังไงก็ถ้ามี ท่านผู้ชมสนใจนะคะที่จะสมัครเรียนสาขานิเทศศาสตร์ดิจิทัลคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
ข้อมูลหรือช่องทางเข้าไปดูได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะเราสามารถที่จะติดต่อไปที่เพจนะคะ Master of Art in CAI ค่ะในนั้นก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครปริญญาโทของเราค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ